นะเขาเรียกว่าพระป่าหางกฐิน
จริงๆเมื่อกลางเมื่อกลางวันเราถวายไปแล้วรอบหนึ่ง
ถวายกฐิน
ยอดตรงนั้นก็ประมาณสามแสนกว่าบาท
อันนั้นเขาเรียกกฐินใหญ่
ถูกต้อง
ตอนนี้เป็นพระป่าหางกฐินเหมือนกับกฐินด้วยกันนั่นแหละนะครับ
เสริมยอดไปเสริมยอดไป
นะอ่ะตอนนี้ ถึงเวลาแล้วครับ ที่ท่านจะรอคอยอยู่ตั้งนานแล้ว
เป็นศิลปินในดวงใจของบรรดาแขกผู้มีเกียรติแฟนเพลงหลายๆท่านเลย
และตอนนี้กำลังดังมากใน TikTok
ครับผม
และ YouTube
ใช่
ณแหล่งนี้ที่พักจิต
โอ้โหอนาเสียงด้วย
ณ แหล่งนี้เรามีมิตรอันยิ่งใหญ่
คู่แข่งแสนรักเมืองโคราช
ณ แหล่งนี้เรามีสุขยิ่งกว่าใคร
ครับผม
ณแหล่งนี้สายทานใจไหลสู่เรา
สุดยอด
บัดเดี๋ยวนี้ถึงเวลาแล้วครับ
ครับ
ที่พ่อแม่พี่น้องชาววัดรัตนารามแห่งนี้
ครับผม
จะได้พบกับนักร้องผู้นี้ซึ่งเดินทางมาตั้งแต่เช้า และมานั่งพักผ่อนอยู่ที่วัดนี้ตั้งแต่เช้าแล้ว
อ่าฮะ ครับผม
ถึงเวลาที่จะพบกับเขาแล้วครับ
ครับ
พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมกันแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับยุ้ยญาติเยอะครับผม เสียงปรบมือต้อนรับยุ้ยญาติเยอะครับตัวจริงเสียงจริงแล้ว
วันแรกก็จะโดนซะแล้วตายแล้วตายแล้วอะไรกันวะ วันแรกก็จะโดนซะแล้วตายแล้วตายแล้วอะไรกันวะ วันแรกเจอกันเลยเขาเอ่ยคำมองจ้องตามองไม่พอยังจะให้ฟังเสียงดังแนวโฆษณา ไอ้นั่นก็ดีไอ้นี่ก็งามอุตส่าห์นะนะ ล้างแฟนตา บอมีหัวไวไฟ คงใช้กระจำทำมาวันแรกก็จะโดนซะแล้วตายแล้วตายแล้วอะไรกันวะ วันแรกก็จะโดนซะแล้วตายแล้วตายแล้วอะไรกันวะ วันแรกก็จะโดนซะแล้วตายแล้วตายแล้วอะไรกันวะ ตอนแรกก็ยังนั่งไกล ได้ใจขยับเข้ามา คุยว่ารวยผู้ช่วยคนดังมือแบบว่าให้เร็วมา มาพูดซะเสียวเกี่ยวกับโรงแรมอุตส่าห์แม่ ยังลอยหน้า เจอวันแรกจะลุยอะอุ๊ยอะไรกันอา วันแรกก็จะโดนซะแล้วตายแล้วตายแล้วอะไรกันวะ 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 ตอนแรกก็ยังน่ากายได้ใจขยับเข้ามาคุยว่ารวยผู้ช่วยคนนะมึงไม่ว่าข้างเอวเรือ มาพูดเสียวเกี่ยวกับโรงแรมอุตส่าห์ เจอวันแรกจะลุยอ่ะอุ๊ยอะไรกันนะ วันแรกก็จะโดนซะแล้วตายแล้วตายแล้วอะไรกันวะ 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 วันแรกก็จะโดนซะแล้วตายแล้วตายแล้วอะไร ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่ ลูกยุ้ย
จ๋า
มีคนเขาสงสัย
อ่าฟังนี้ลูกฟังนี้
ว่าอะไรคะ
ลูกยุ้ยลิปซิงค์หรือเปล่าลูก
ว่าไม่ไม่ลิปซิงค่ะแต่ว่ามีลูกช่วย
ลูกช่วย
มีลูกชายช่วย
ลูก ลูกสิงห์อารับรางวัลหน่อยอา
ขอบคุณจ้า
มีลูก
ขอบคุณพี่
สวัสดีกับทุกคนนะคะดีใจได้มีโอกาสมาร่วมบุญกับอาเบิ้มนะคะแล้วก็มาเจอ
สิง
ครับ
อาอาด้วย
ครับ
ซึ่งเราไม่ได้เจออาเลยเนาะ
โอ้โหไม่ได้เจอนานเลยตั้งแต่พ่อจากไปนี่ตอนนั้นยังเล่นลิเกยังตัวเล็กอยู่เลย
เดี๋ยวเข้ามาพี่เขามาหาพี่เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องมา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 
เออวันวันนี้
บอกบอกพ่อน้าไม่ต้องมาเลย
พี่พี่โทนวันนี้ผมใจไม่ดีเลย
ทำไม
พอได้หลวงพ่อศรีอาเรา
อ่าฮะ
ช่วยลูกยุ้ย
ช่วยลูก
จ้ะ
เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุนิดหนึ่ง
ยุ้ยไว้ อ๋อ
ตกใจแทบตายมันเป็นยังไงลูกเราเล่า
ลง ลงไปพักผ่อนข้างถนนนิดหน่อย
ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นอะไรเลยค่ะแต่ว่า
พอตกใจโทรมาถามว่าเป็นไรไหมว่าเมื่อคืนรถมันลง
ลงคือเราหลบหมาค่ะหลบน้องหมา
อ๋อหลบหมาแล้วลงข้างทาง
ใช่มันเป็นโค้ง
เสาไฟฟ้าหัก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ไปกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คนนี้เล่าชัดว่าเล่าที่เล่ามาแน่
เราเราเราลูกเรา
เล่าเล่าเล่าสิลูก
เออเล่า
สวัสดีก่อนเร็วสวัสดี
ลูกทุ่งเล่าเล่าลูกทุ่งเล่า
สวัสดีครับ
เออนี่นี่นี่คือคำถามว่าใครอันนี้ไม่ใช่ครูมั่นอยู่นะครับ
ใครฮะ
ลูกชายนะครับลูกชาย
น้องลูกทุ่งนะน้องลูกทุ่ง
ขอเสียงตบมือให้หลานชายนะครับนี่
น้องลูกทุ่งอ่ะเป็นลูกชายของยุ้ยคนเดียวกำลังจะปั้นลูกแล้วตอนนี้เริ่มร้องไม่ไหว
ไม่เป็น อ่า อันนี้ก็ลูกชายครับ
อันนี้ลูกชายใคร
ลูกกูเนี่ยมึงเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวให้น้องร้องสักสักสักเพลงสักเพลง
เออ
อ่าอ่าสักเพลงสักเพลงหนึ่ง
สองเพลงนะลูกนะ